ที่นี่คือโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพกลับมาครั้งนี้มีแต่ความปังในทุกมุม As Your Mind Wedding Planner กำลังจะมาจัดงานแต่งที่นี่ค่ะ
กลับ และ
เราจะมาจัดในห้องนภารายแกรนด์บอลรูมนี่เป็นการเข้า inspect โรงแรมที่รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะบ่าวสาวของเราจะเป็นคู่แรก ๆ ของการกลับมาเปิดตัวของโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพค่ะ ห้องบอลรูมใหม่คือใหญ่มาก
ค่ะ
มีพื้นที่
มาก
1,350 ตารางเมตร งานนี้ของเรามีโต๊ะจีนประมาณ 50 โต๊ะหรือ 500 กว่าท่านพื้นที่ก็ยังเหลือ
ขึ้น
ๆ เลยค่ะ ด้านข้างของห้องเป็นกระจกสูงตั้งแต่พื้นถึงเพดาน
ค่ะ
ceiling 8 เมตร mood โทนสีภายในของห้องจัดง่ายมากค่ะ เข้ากับทุก mood และยังมีอีก 2 ห้องสำหรับงานหมั้นขนาดเล็กทำให้ได้บรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง เหมาะสำหรับงานที่มีจำนวนแขกไม่มาก ส่วนนี้คือ terrace ของโรงแรมที่ให้วิวพาโนรามาของสวนลุมพินีค่ะ ไปดูส่วนของห้องพักกันบ้างค่ะ
ค่ะ
ตัวห้องพักที่นี่ทุกห้องมีbay
ค่ะ
window ที่เปิดมุมมองให้เห็นวิวแบบเต็มๆ เหมือนนั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเพิ่มความสดชื่นให้กับห้อง ถ่ายภาพลงโซเชียลยังไงก็ต้องรู้แน่นอนค่ะ ว่าโรงแรมนี้คือโรงแรมดุสิตธานี เพราะวิวบรรยากาศที่นี่สามารถบอกได้ทันทีว่าเป็นเอกลักษณ์และไฮไลท์มากๆค่ะสำหรับบ่าวสาวคู่ไหนที่กำลังมองหาสถานที่จัดงานแต่งและอยากเป็นคู่แรก
ค่ะ
ๆ ของโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพต้องรีบจองแล้วนะคะเพราะคิวเริ่มเต็มแล้วค่ะ ถ้าใครอยากได้รีวิวเต็มของโรงแรมดุสิตธานีฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ